คือปัญหาของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็มีความสำคัญอย่างมากครับและถ้าเกิดกล้องแพนเข้าไปที่ห้องประชุม ผมพูดจริงๆนะครับผมมีความภูมิใจในพรรคก้าวไกลอย่างมากเพราะพวกเรานั่งกันเต็ม และสมาชิกพรรคก้าวไกลเตรียมที่จะอภิปรายรวมทั้งเป็นผู้เสนอยตินี้ด้วยเช่นกัน เรามากันครบครับ นี่แหละครับจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่นั่งประชุม คือตัวสะท้อนที่ชัดเจนว่าให้ความสำคัญกับญัตติของพี่น้องเกษตรกรหรือไม่ ไม่ใช่ว่าพูด acting ในสภาร้องห่มร้องไห้ ว่าฉันเห็นความสำคัญแล้วไม่มาประชุม แล้วอย่ามาอ้างครับว่าอยู่ในห้องมั่งประชุมที่อื่นมั่งกรรมาธิการสามัญยังไม่มี ผมเชิญนักข่าวไปดูที่ชั้น B2 ที่จอดรถได้เลยหลังเที่ยงก็กลับบ้านกันไปแล้ว มาพูดดราม่าว่าพี่น้องเกษตรกรสำคัญแล้วทำไมไม่ตามกันมาประชุมทำไมกลับบ้านก่อน หรือทั้งหมดทั้งมวลเป็นภาพการรณรงค์เพื่อให้ได้มาเพื่อคะแนนเสียงของพี่น้องประชาชนเท่านั้น อีกหน่อยฝ่ายรัฐบาลจะอภิปรายอะไรสภาต้องขึ้นไหม ว่านี่เป็นเพียงการโฆษณาเท่านั้นตกลงนี่คือการแสดง หรือการให้ความสำคัญจริงๆแปลกไหมครับพี่น้องประชาชนแปลกไหมครับพี่น้องสื่อมวลชนให้ความสำคัญยกไม้ยกมือจะประท้วง ขอพูด ไม่ต้องพูด โทรศัพท์ตามเพื่อนให้มาประชุมครับ และสุดท้ายก็ไม่มากันเพราะกลับบ้านกันไปแล้ว ขับรถออกไปกันหมดแล้ว สุดท้ายเป็นไงครับนับองค์ประชุม96พรรคก้าวไกล150บวกกันเข้าไปต่อให้เราทุกคนช่วยเป็นองค์ประชุมให้ก็ไม่ถึง250ดังนั้นครับพวกเราครับเห็นความสำคัญของพี่น้องเกษตรกรและเรายืนยันด้วยจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ร่วมประชุมในญัตตินี้ ไม่ได้ร้องห่มร้องไห้ประท้วงแต่สสของพรรคตัวเองไม่มา ดังนั้นพี่น้องประชาชนขอให้เข้าใจกันให้ถูกต้องว่าใครกันแน่ที่ใส่ใจจริงๆใครกันแน่ที่ใส่ใจเพื่อการโฆษณาเท่านั้นนะครับก็ขอบพระคุณครับ